สวัสดีเพื่อนพ้องผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายทุกท่าน วันนี้ผมอยากจะมาชวนทุกท่านสนทนาในเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด แต่กลับเป็นเรื่องที่เรามักจะหลงลืม หรืออาจจะหวาดกลัวที่จะพูดถึงกัน นั่นคือเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด หรือที่ในทางธรรมะเรียกว่า วัฏฏะสงสาร ผมเองก็เป็นเหมือนทุกท่านครับ เป็นฆราวาส เป็นคนทำมาหากิน มีครอบครัว มีความสุข มีความทุกข์ คลุกเคล้ากันไปในแต่ละวัน ผมไม่ได้มีความรู้ทางพระอภิธรรมลึกซึ้งอะไร แต่ด้วยความที่ได้มีโอกาสฟังธรรม ศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบ้าง ตามกำลังสติปัญญา ก็อยากจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ และพิจารณามาเล่าสู่กันฟังในมุมมองของคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่พยายามจะทำความเข้าใจกับปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต จุดเริ่มต้นของคำถาม ผมเชื่อว่าทุกคนเคยตั้งคำถามเหล่านี้กับตัวเอง เราเกิดมาจากไหน เกิดมาทำไม เมื่อตายแล้วจะไปไหน ความสุขที่เราไขว่คว้า ความทุกข์ที่เราพยายามหลีกหนี มันจะจบลงที่ความตายจริงหรือ หรือว่ามันเป็นเพียงการเปลี่ยนฉาก เปลี่ยนตอนของละครชีวิตที่ยาวนานไม่ที่สิ้นสุด เมื่อตอนผมยังเด็ก ผมเห็นลูกสุนัขคลอดใหม่ ผมรู้สึกตื่นเต้นยินดีกับชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้น พอโตขึ้นมาหน่อย ผมได้ไปงานศพของคุณปู่ ผมเห็นร่างกายที่เคยเคลื่อนไหว เคยพูดคุย โอบกอดผม บัดนี้นอนนิ่งไม่ไหวติง ความรู้สึกโศกเศร้าและความสับสนก็เกิดขึ้นในใจ ความแตกต่างระหว่างชีวิตกับความตาย มันคืออะไรกันแน่ วิญญาณที่เคยอยู่ในร่างนั้น หายไปไหน คำถามเหล่านี้มันวนเวียนอยู่ในหัวของผมมาตลอด จนกระทั่งได้มาพบกับคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ไม่ได้ทรงตอบคำถามเหล่านี้ด้วยการคาดเดา หรือด้วยความเชื่อลมๆแล้งๆ แต่พระองค์ทรงตอบด้วยพระปัญญาอันยิ่งที่ได้มาจากการตรัสรู้ ด้วยการที่พระองค์ทรงเห็นและรู้แจ้งถึงกระบวนการทั้งหมดของชีวิตด้วยพระองค์เอง วัฏสงสาร มหาสมุทรแห่งความทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงอุปมาการเวียนว่ายตายเกิดนี้ว่า เหมือนกับมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล หาฝั่งไม่เจอ เราทั้งหลายเปรียบเสมือนคนที่พลัดตกเรือ ลอยคออยู่ในมหาสมุทรนั้น บางครั้งคลื่นลมสงบ เราก็อาจจะลอยตัวอย่างสบายใจ รู้สึกเพลิดเพลินกับแสงแดดอ่อนๆ เปรียบได้กับช่วงเวลาที่เรามีความสุข ได้ลาภ ยศ สรรเสริญ แต่ไม่นานนัก พายุก็โหมกระหน่ำ คลื่นยักษ์ก็ซัดสาดเข้ามา ทำให้เราต้องสำลักน้ำ ดิ้นรนเอาชีวิตรอดอย่างทุกข์ทรมาน เปรียบได้กับช่วงเวลาที่เราประสบกับความทุกข์ ความสูญเสีย ความพลัดพราก และความเจ็บป่วย เราเกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด วนเวียนอยู่อย่างนี้ในมหาสมุทรที่เรียกว่า วัฏสงสาร มานับภพนับชาติไม่ถ้วน พระพุทธองค์ตรัสว่า น้ำตาของพวกเราทุกคนที่ร้องไห้เพราะความทุกข์ในแต่ละชาติภพนั้น หากนำมารวมกันแล้ว ยังมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก กระดูกของพวกเราที่ทับถมกันในแต่ละชาติที่เกิดมา ก็มากมายกว่าภูเขาพระสุเมรุ ลองคิดดูสิครับ มันเป็นภาพที่น่าสลดใจและน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง นี่ไม่ใช่เรื่องขู่ให้กลัว แต่เป็นสัจธรรมความจริงที่พระพุทธองค์ ทรงชี้ให้เราเห็น เพื่อให้เราตื่นจากความประมาทมัวเมาในชีวิต
อะไรคือเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนวงจรนี้ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นพลังงาน เป็นเครื่องยนต์ที่ทำให้วงล้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนี้ หมุนต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ทำไมเราถึงหลุดออกจากวงจรนี้ไม่ได้ คำตอบที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบก็คือ กรรม และกิเลส 1. กรรม กฎแห่งการกระทำ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่ากรรม คือโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว หรือเป็นอำนาจดลบันดาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เจตนาหังภิกขเว กัมมังวทามิ แปลว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาเป็นกรรม กรรมในทางพระพุทธศาสนา คือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกาย กายกรรม ทางวาจา วจีกรรม หรือทางใจ มโนกรรม เจตนาหรือความตั้งใจนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ กรรมก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ถ้าเราเอาเมล็ดมะม่วงไปปลูก เราก็ย่อมได้ต้นมะม่วงและผลมะม่วง เราจะไปอ้อนวอนสวรรค์ให้มันกลายเป็นต้นทุเรียนย่อมเป็นไปไม่ได้ ฉันใด การกระทำของเราก็ฉันนั้น กรรมดีคือ กุศลกรรม คือการกระทำที่เกิดจากเจตนาที่ดีงาม ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เป็นการกระทำที่เกิดจากจิตใจที่ประกอบด้วยเมตตา กรุณา สัมมาทิฏฐิ เช่น การให้ทาน การรักษาศีล การช่วยเหลือผู้อื่น การพูดจาไพเราะอ่อนหวาน การมีกตัญญู การเจริญสติภาวนา กรรมดีเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์ไม้ที่ให้ผลหอมและผลหวาน เมื่อมันให้ผล เราก็จะได้รับความสุข ความเจริญ ความสงบร่มเย็นในชีวิต ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า กรรมชั่ว อกุศลกรรม คือการกระทำที่เกิดจากเจตนาที่ชั่วร้าย เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เป็นการกระทำที่เกิดจากจิตใจที่ถูกครอบงำด้วยความโลภ โลภะ ความโกรธ โทสะ และความหลง โมหะ เช่น การฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ การพูดปด โกหก การดื่มสุราเมรัย การคิดอิจฉา ริษยาพยาบาท กรรมชั่วเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนการปลูกเมล็ดพืชที่มีพิษ แม้ในตอนแรกอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไร แต่เมื่อมันเติบโตและให้ผล ผลของมันก็จะนำมาซึ่งความทุกข์ ความเดือดร้อน ความเสื่อมมาสู่ชีวิตเรา อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอ ไม่ได้เลือกว่าคนรวยคนจน คนมีอำนาจหรือคนธรรมดา ใครทำสิ่งใดย่อมได้รับผลของสิ่งนั้น กรรมไม่ใช่ระบบการลงโทษจากใคร แต่เป็นกฎธรรมชาติ เหมือนกฎแรงโน้มถ่วงของโลก ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าเรากระโดดจากที่สูง เราก็ต้องตกลงมากระแทกพื้นฉันนั้น กรรมที่เราทำไว้นี่แหละครับ คือสิ่งที่จัดสรรภพภูมิที่เราจะไปเกิดหลังความตาย จิตสุดท้ายก่อนตาย มรณสันนวิถี จะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญ ถ้าก่อนตายจิตของเราผ่องใส ระลึกถึงบุญกุศลที่เคยทำไว้ จิตก็จะน้อมไปสู่สุคติภูมิ เช่น เกิดเป็นมนุษย์ที่มีพร้อม หรือเกิดเป็นเทวดา แต่ถ้าจิตของเราขุ่นมัว เศร้าหมอง หวาดกลัว หรือเต็มไปด้วยความโกรธแค้นอาฆาต จิตก็จะถูกดึงดูดไปยังทุคติภูมิ เช่น เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย หรือสัตว์นรก เพื่อไปชดใช้ผลของกรรมชั่วนั้น 2. กิเลส เชื้อเพลิงที่ลุกโชน ถ้ากรรมเปรียบเสมือนเมล็ดพืช กิเลสก็เปรียบเสมือนปุ๋ย และน้ำที่คอยหล่อเลี้ยงให้เมล็ดพืชนั้นงอกงามและเติบโตขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง กิเลสคือเครื่องเศร้าหมองที่อยู่ในใจของเราทุกคน เป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้ไฟแห่งทุกข์ และไฟแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ลุกโชนอยู่เสมอ กิเลสตัวหลักๆที่เป็นรากเหง้าของปัญหาทั้งหมดมี 3 ตัวคือ อวิชชา ความไม่รู้ นี่คือหัวหน้าที่อันตรายที่สุด อวิชชาไม่ได้แปลว่าไม่รู้หนังสือ หรือไม่มีการศึกษานะครับ แต่หมายถึงความไม่รู้ความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ คือไม่รู้ว่าอะไรคือทุกข์ ไม่รู้สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ไม่รู้สภาวะที่ทุกข์ดับสิ้น และไม่รู้วิธีการที่จะดับทุกข์ เพราะความไม่รู้นี้เอง เราจึงมองเห็นสิ่งที่จริง ๆ แล้วเป็นทุกข์ว่าเป็นสุข เช่น การแสวงหาความสุขจากรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ที่ไม่จีรังยั่งยืน เห็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนว่ามีตัวตน ความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายและจิตใจนี้ว่าเป็นเรา เป็นของเรา เมื่อสิ่งที่เรายึดมั่นไว้เปลี่ยนแปลงหรือสูญสลายไปตามกฎธรรมชาติ อนิจจัง เราจึงเป็นทุกข์อย่างแสนสาหัส วงจรมันเป็นอย่างนี้ครับ เพราะอวิชชาไม่รู้จึงทำให้เกิดตัณหา ความอยาก เมื่ออยากแล้วก็เข้าไปยึด อุปทาน ยึดมั่น พอเกิดความยึดมั่น ก็เป็นเหตุให้เราสร้างกรรมทั้งดีและชั่ว เพื่อตอบสนองความอยากและความยึดนั้น เมื่อสร้างกรรมแล้ว วิบากหรือผลของกรรมก็จะตามมา ทำให้เราต้องไปเกิดในภพภูมิต่างๆ เพื่อรับผลกรรมนั้น และเมื่อไปเกิดแล้ว เราก็ยังคงมีอวิชชาอยู่เหมือนเดิม ก็ทำให้เกิดตัณหา อุปทานและสร้างกรรม ใหม่วนเวียนเป็นวงล้อ เป็นวัฏจักรที่ไม่รู้จบสิ้น ที่เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท ภพภูมิ แดนเกิดตามอำนาจกรรม
พระพุทธองค์ทรงจำแนกภพภูมิที่สัตว์โลกจะไปเวียนเกิดนั้นไว้คร่าวๆ เพื่อให้เราเห็นภาพว่า ผลของกรรมดีและกรรมชั่วนั้นนำไปสู่ที่ใดบ้าง ทุคติภูมิ แดนที่ไปได้โดยลำบาก เป็นผลของอกุศลกรรมอย่างรุนแรง เช่น นรกภูมิ แดนของผู้ที่ถูกเผาผลาญด้วยความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เกิดจากกรรมที่ประกอบด้วยโทสะอย่างรุนแรง เช่น การฆ่าพ่อแม่ ฆ่าพระอรหันต์ การทำร้ายพระพุทธเจ้า เปรตภูมิ แดนของผู้ที่มีแต่ความหิวโหยอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยอิ่ม ไม่เคยพอ เป็นผลจากกรรมที่ประกอบด้วยโลภะอย่างรุนแรง เช่น การคดโกง เบียดบังทรัพย์สินของสงฆ์หรือของส่วนรวม อสุรกายภูมิ แดนของผู้ที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงและรบพุ่งกันอยู่เสมอ เป็นผลจากกรรมที่ประกอบด้วยความอิจฉาริษยาและโมหะ ดิรัจฉานภูมิ แดนของสัตว์ต่างๆ ที่เรารู้จักกันดี มีแต่ความหลง ไม่รู้จักบุญบาป คุณโทษ ถูกเบียดเบียน ล่าฆ่าเป็นอาหาร เป็นผลจากกรรมที่ประกอบด้วยโมหะ สุคติภูมิ แดนที่ไปได้โดยง่าย เป็นผลของกุศลกรรม มนุษยภูมิ โลกมนุษย์ที่เราอยู่กันนี่แหละครับ ถือเป็นภูมิที่พิเศษที่สุด เพราะเป็นชุมทางแห่งกรรม มีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป ทำให้เรามีโอกาสที่จะตระหนักรู้ถึงความจริงของชีวิต และมีปัญญาพอที่จะสร้างบารมี ปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้นได้ง่ายที่สุด
การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากแสนยาก พระพุทธองค์อุปมาว่า เหมือนกับเต่าตาบอดตัวหนึ่งที่ว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทร ทุกๆ100 ปี มันจะโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่ง โอกาสที่หัวของมันจะสอดเข้าไปในห่วงเล็กๆ ที่ลอยอยู่ในมหาสมุทรได้นั้น ยากฉันใด การได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยากฉันนั้น การเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆ ไม่ใช่การเดินทางท่องเที่ยว แต่เป็นการถูกกรรมเหวี่ยงไปมาเหมือนลูกตุ้มนาฬิกา บางทีก็แกว่งไปสูงถึงสวรรค์ชั้นพรหม บางทีก็ถูกเหวี่ยงลงต่ำสุดถึงอเวจีมหานรก ไม่มีความแน่นอน ไม่มีความมั่นคงเลยแม้แต่น้อย ทางออกจากวงจร อริยมรรคมีองค์ 8 เมื่อพระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นถึงมหาสมุทรแห่งทุกข์ วัฏฏะสงสาร ทรงชี้ให้เห็นถึงสาเหตุที่ทำให้เราต้องลอยคออยู่ในนั้น คือกิเลสและกรรม พระองค์ก็ไม่ได้ทอดทิ้งเรา แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ พระองค์ยังได้ทรงชี้ทางรอด ทรงมอบแผลที่แข็งแรงที่สุด ที่จะพาเราข้ามฝั่งจากมหาสมุทรแห่งทุกข์นี้ ไปสู่ฝั่งที่ปลอดภัย เกษมสาร และไม่มีวันต้องกลับมาอีกเลย นั่นคือ นิพพาน แพลำนั้นมีชื่อว่า อริยมรรคมีองค์ 8 หรือทางอันประเสริฐประกอบด้วยองค์ประกอบ 8 ประการ ซึ่งเป็นทางสายกลาง ไม่สุดโต่งไปทางทรมานตนให้ลำบาก และไม่สุดโต่งไปทางหมกมุ่นในกามสุข เป็นเส้นทางที่ฆราวาสอย่างเราๆท่านๆนั้น สามารถปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน ประกอบด้วย กลุ่มปัญญา หรือทางแห่งความเข้าใจที่ถูกต้อง 1. สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบเป็นพื้นฐาน ว่าอะไรคือบุญบาป กรรมดีกรรมชั่วมีจริง การเวียนว่ายตายเกิดมีจริง และที่สำคัญคือเข้าใจในอริยสัจสี่ 2. สัมมาสังกัปปะ หรือความดำริชอบ คือการคิดที่ถูกต้อง คิดที่จะออกจากกาม คิดที่จะไม่พยาบาท และคิดที่จะไม่เบียดเบียน
กลุ่มศีล หนทางแห่งการกระทำที่บริสุทธิ์ 3. สัมมาวาจา เจรจาชอบ คือการเว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้อ 4. สัมมากัมมันตะ การงานชอบ คือการเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ และประพฤติผิดในกาม ซึ่งสำหรับฆราวาสก็คือการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์นั่นเอง 5. สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ คือการประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เช่น ไม่ค้าขายอาวุธ ไม่ค้ามนุษย์ ไม่ค้ายาพิษ กลุ่มสมาธิ หนทางแห่งการฝึกฝนจิตใจ 6. สัมมาวายามะ ความพยายามชอบ คือการพยายามป้องกันบาปอกุศลที่ยังไม่เกิด พยายามละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว พยายามสร้างกุศลที่ยังไม่เกิด และพยายามรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญงอกงาม 7. สัมมาสติ ความระลึกชอบ คือมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอในปัจจุบันขณะ ไม่ว่าเราจะยืน เดิน นั่ง นอน หรือทำกิจกรรมใดๆ ก็ให้รู้ทันกาย รู้ทันเวทนา รู้ทันจิต และรู้ทันธรรมะที่เกิดขึ้นในใจ 8. สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ คือมีจิตใจที่ตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียว สงบจากนิวรณ์เครื่องกั้นความดี ซึ่งได้มาจากการฝึกฝนเจริญสติภาวนา เมื่อเราดำเนินชีวิตตามอริยมรรคมีองค์ 8 นี้ ก็เปรียบเสมือนการที่เรากำลังทำลายวงจรแห่งทุกข์ด้วยมือของเราเอง ศีลจะช่วยตัดกรรมชั่วทางกายและวาจา ทำให้เราไม่ต้องสร้างหนี้เสียเพิ่ม สมาธิจะช่วยทำให้จิตใจของเรามีกำลัง มีพลังในการควบคุมกิเลส ไม่ให้มันฟุ้งซ่านออกมาสร้างปัญหา ทำให้จิตสงบ และพร้อมที่จะเห็นความจริง ปัญญาที่เกิดขึ้นจากจิตที่สงบเป็นสมาธิ จะเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้าไปทำลายอวิชชา ซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมด เมื่อปัญญามองเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่า ร่างกายและจิตใจนี้ไม่ใช่ตัวเราของเรา อนัตตา ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง อนิจจัง และเป็นทุกข์ ทุกขัง ความยึดมั่นถือมั่น อุปาทาน และความทะยานอยาก ตัณหา ก็จะค่อยๆคลายกำลังลง จนหมดสิ้นไปในที่สุด เมื่อเชื้อเพลิงคือกิเลสหมดสิ้นไป เครื่องยนต์คือกรรมก็ไม่สามารถทำงานต่อได้ วงล้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิดก็หยุดหมุนลง จิตก็จะเข้าถึงสภาวะที่บริสุทธิ์ สงบ สว่าง และเป็นอิสระอย่างแท้จริง สภาวะนั้นคือ พระนิพพาน อันเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางอันยาวนานในวัฏสงสาร บทสรุปสำหรับฆราวาส พี่น้องทั้งหลายครับ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันคือเรื่องของลมหายใจเข้าและลมหายใจออกของเราในขณะนี้ ทุกขณะที่เราหายใจ เรากำลังสร้างกรรม เรากำลังถูกกิเลสชักจูง และเรากำลังเดินทางอยู่บนเส้นทางแห่งวัฏสงสารนี้ การที่เราได้มาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัวตาย หรือหวังเพียงแค่จะไปเกิดในภพภูมิที่ดี มีความสุขในสวรรค์ เพราะแม้แต่สวรรค์ก็ยังไม่เที่ยง แต่เพื่อให้เราตื่นจากความหลับไหล ให้เรารู้ว่าเราอยู่ที่ไหน กำลังจะไปไหน และมีทางใดที่จะออกจากคุกที่มองไม่เห็นนี้ได้
ในฐานะฆราวาสเราอาจจะยังไม่สามารถปฏิบัติได้อย่างเข้มข้นเหมือนพระภิกษุ แต่เราสามารถเริ่มต้นได้ทันทีในชีวิตประจำวันของเราได้ เริ่มต้นด้วย การให้ทานเพื่อลดความตระหนี่ถี่เหนียวในใจ มุ่งมั่นในการรักษาศีลห้าให้เป็นปกติ เพื่อเป็นรั้วป้องกันมิให้เราสร้างกรรมชั่วอย่างหยาบ ฝึกฝนการเจริญสติภาวนาวันละเล็กละน้อย อาจจะแค่ 5 นาที 10 นาที เพื่อให้จิตใจได้หยุดพักและมีกำลัง และที่สำคัญคือการฟังธรรม การศึกษาธรรมะ เพื่อให้เรามีความเข้าใจที่ถูกต้องเป็นแผนที่นำทางชีวิต การเวียนว่ายตายเกิดอาจจะดูน่ากลัวและไม่มีที่สิ้นสุด แต่พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงมอบกุญแจที่จะไขเราออกจากพันธนาการนี้ไว้ในมือของเราแล้ว มันอยู่ที่ว่าเราจะยอมใช้กุญแจดอกนั้นหรือไม่ ขอให้ทุกท่านจงอย่าประมาทในชีวิต อย่าคิดว่าความตายยังอยู่อีกไกล อย่าผลัดวันประกันพรุ่งในการสร้างความดีและฝึกฝนจิตใจ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเราจะมาถึงเมื่อใด ขอให้การสนทนาในวันนี้เป็นแสงสว่างเล็กๆ ที่ช่วยจุดประกายให้ทุกท่านได้หันกลับมามองชีวิตของตนเอง และเริ่มต้นเดินทางบนเส้นทางอันประเสริฐ ที่พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ทางไว้ เพื่อประโยชน์สุข เพื่อความหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง ทั้งในชาตินี้และในทุกๆชาติตลอดไป จนกว่าจะถึงฝั่งคือพระนิพพานด้วยกันทุกคนเทอญ